ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่านะคะแม่นๆท่านนี้เลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ ในรายการเปิดตัวนะคะ รายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงนะคะ 12 ราศีครึ่งปีหลังนะคะ ของราศีเมถุนนะคะ ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และการศึกษาเล่าเรียนนะคะ เรามาเช็คดวงกันนะคะ กับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่อาจารย์นะคะจะนำเสนอนะคะ ในเรื่องของเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ ว่าเราจะบูชาอย่างไรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ องค์พระพิฆเนศหรือองค์พ่อใหญ่นะคะ เป็นองค์ที่ขอให้ได้ไวนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะ ขอพรองค์พ่อใหญ่นะคะ ใจนะคะ เราต้องมีความศรัทธานะคะ เราต้องมีความเชื่อมั่นนะคะ ใจเราต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาองค์พ่อใหญ่นะคะ มาเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าใจเราไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ การขอนะคะย่อมไม่สำเร็จผลนะคะ เวลาเราจะขอพรนะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเราจะขอพรให้อย่างไรนะคะ อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆมาฝากวันนี้นะคะ มารับฟังกันนะคะ การขอพรนะคะ กับองค์พ่อใหญ่นะคะ อาจารย์อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอองค์พ่อใหญ่นะคะ ได้แค่1ข้อ นะคะ การขอพรก็คือตอนนี้เราอาจจะมีเรื่องนะคะที่จำเป็นนะคะ อยากให้ขอเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้า เราสำเร็จแล้วเราอาจจะขอพรในเรื่องต่อไปนะคะ เพราะว่าการที่เราขอหลาย ๆ เรื่องพร้อมกันในเวลาเดียวนะคะ ท่านก็ทรงไม่ทราบนะคะว่าจะช่วยเราเรื่องอะไรก่อนนะคะ ก็อยากให้ขอสมมติว่าเราอยากจะขอในเรื่องของการงาน อยากให้ได้ปีนี้อยากให้ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เราก็ขอไปเลยหนึ่งเรื่องนะคะเราจะเริ่มบูชานะคะ ขอพรองค์พ่อใหญ่อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีนะคะดอกไม้นะคะ เป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ที่เราจะนำมาบูชาองค์พ่อใหญ่นะคะ ก็จะต้องเป็น ดาวเรืองนะคะ เป็นพวงกลมยาวนะคะ ยิ่งยาวยิ่งดีนะคะ เพราะว่าที่อาจารย์สื่อสารกับองค์พ่อใหญ่นะคะ ท่านทรงโปรดปรานนะคะ ดอกดาวเรืองมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระดิ่งนะคะ แล้วก็จะมี เป็นเทียนนะคะ แล้วก็มีกำยานนะคะกำยานแบบนี้นะคะ เราจุดนะคะกำยานแล้วก็จุดเทียนถวายพ่อใหญ่นะคะ เวลาเราจะถวายดอกไม้นะคะ พ่อใหญ่นะคะท่านทรงโปรดปรานนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยที่จะนำมาถวายพ่อใหญ่นะคะอาจารย์แนะนำนะคะให้เป็นกล้วยลักษณะเป็นสีทอง แล้วก็ท่านทรงโปรดปรานผลไม้สีเหลือง แล้วก็ขนมสีเหลืองมากนะคะ การนำมาบูชานะคะ เราบูชาพ่อใหญ่แล้วนะคะทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าพ่อใหญ่นะคะ เพราะตอนที่อาจารย์นะคะสื่อสารกับพ่อใหญ่นะคะ ท่านบอกว่าให้อาจารย์เรียกว่าพ่อใหญ่นะคะ ก็เลยเรียกสั้นๆนะคะ อาจารย์ก็เลยนำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะ ในการนมัสการองค์พ่อใหญ่นะคะ เรากล้วยนะคะต้องหาเป็นลักษณะนะคะที่ค่อนข้างที่จะไปทางเหลืองนะคะ แล้วก็ ของที่นำมานะคะอาจารย์อยากให้ใช้เป็นเลข9นะคะเลข9 99 หรือ 999 ในการมาถวาย และพ่อใหญ่นะคะท่านทรงมีบริวารนะคะคือหนูฉะนั้นเวลาเราถวายพ่อใหญ่แล้วนะคะควรที่จะแบ่งถวายบริวารของท่านด้วยนะคะตรงนี้ท่านได้แจ้งอาจารย์มา แล้วก็ เวลาเราจะขอท่านนะคะท่านทรงโปรดปรานนะคะการระบำการไล่รำมากเป็นพิเศษนะคะ ท่านทรงบอกอาจารย์ว่าการที่ท่านทรงชอบนะคะผู้ใดนะคะที่ รำถวายท่านนะคะท่านก็จะให้เราสมหวังนะคะสมปรารถนา การที่เรา ไล่รำนะคะพระองค์ทรงโปรดมากแล้วพระองค์ทรงบอกอาจารย์ว่า ท่านทรงโปรดนะคะ สำหรับท่านที่ผู้มาขอนะคะควรที่จะไล่รำถวายองค์พ่อเองนะคะดีกว่าเราไปจ้าง ละครรำมาถวายนะคะเพราะพระองค์ทรงสื่อสารกับอาจารย์นะคะว่าอยากให้ผู้ที่มาขอนะคะไล่รำเองนะคะมากกว่าเรามาเริ่มต้นพิธีการในการนมัสการและบูชาองค์พ่อใหญ่นะคะทำอย่างไรให้ขอได้ ให้ไวและสำเร็จผลนะคะวันนี้อาจารย์จะมานำเสนอเคล็ดลับดีๆนะคะให้ฝึกกับผู้ชมทางบ้านนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมีพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยดาวเรืองนะคะพ่อใหญ่ทรงโปรดมากนะคะเป็นดาวเรืองนะคะยิ่งยาวยิ่งดีนะคะเราก็คล้องไว้ที่บ่งบัตรนะคะพ่อใหญ่นะคะแล้วก็ ไฟนะคะเอาไฟเนี่ย เทียนตรงนี้เราอาจารย์แนะนำนะคะให้ใช้สีประจำวันนะคะตามท่านที่เกิดประจำวันนะคะวันจันทร์นะคะสีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวพฤหัสสีส้มนะคะวันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงและวันอาทิตย์สีแดงค่ะเอาวันนี้เรามาอาราตีไฟนะคะแล้วก็เวียนซ้ายนะคะ3รอบนะคะ1นะคะ2 3นะคะ3ครั้ง นะคะแล้วก็กระดิ่งนี้ต้องเป็น9ครั้งนะคะทำไมเราต้องใช้กระดิ่งนะคะเพราะว่าเสียงของกระดิ่งนะคะจะดังไปที่สวรรค์นะคะและพระองค์ก็จะรับรู้นะคะว่าตอนนี้มีผู้มาขอพรท่านแล้วนะคะอันนี้ที่พระองค์ทรงบอกอาจารย์มานะคะกระดิ่งนี้ก็ควรที่จะ9ครั้งนะคะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5 ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8และครั้งที่9ค่ะโอเคค่ะเราก็ถวายกระดิ่งพ่อใหญ่แล้วเวลาเราขอพรท่านนะคะเราก็ให้ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะสงบจิตแล้วก็นะโมสามจบนะคะพูดตามอาจารย์เลยนะคะโอมสีคเนสายะนะมาหาโอมสีคเนสายะนะมาหาโอมสีคเนสายะนะมาหานะคะเป็นคำที่สั้นๆง่ายๆนะคะแล้วก็เข้าใจเร็วนะคะเวลาเราขอพรเราก็รูปที่พระบาทพ่อใหญ่นะคะว่าเอาวันนี้ลูกอยากขอพรในเรื่องของธุรกิจการค้าสมมติว่าท่านทำในธุรกิจความงามนะคะเดือนนี้ขอให้ลูกได้ยอดขาย1ล้านบาทแล้วก็ระบุท่านไปนะคะว่า1ล้านบาทถ้าสำเร็จแล้วลูกจะนำ เป็น ของนะคะผลไม้9อย่าง9อย่างนะคะเป็นผลไม้สีเหลืองที่พระองค์ทรงโปรดปรานแล้วก็จะไล่รำถวายพ่อใหญ่ด้วยตัวของลูกเองนะคะ คุณลองดูนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะสมหวังได้นะคะลองนำวิธีการนะคะที่อาจารย์ได้สื่อสารกับพ่อใหญ่นะคะลองมาใช้ดูนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำนายนะคะ ราศีนะคะเมถุนนะคะครึ่งปีหลังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพการศึกษาเล่าเรียนเรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์จะใช้พลังจิตที่อาจารย์มีอยู่นะคะเชื่อมไปที่ไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะพลังจิต นะคะ ค่ะตอนนี้อาจารย์ก็เชื่อมพลังจิตไปแล้วนะคะเพื่อความแม่นยำนะคะเป็น2เท่านะคะ ก็ ให้ในเรื่องของราศีนะคะเมถุนครึ่งปีหลังนะคะผู้ใดนะคะที่นะคะ กำลังคิดว่าจะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะได้มีการขยับขยายธุรกิจนะคะเพิ่มทุนนะคะได้ไพ่พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะ การงานการศึกษาเล่าเรียนนะคะการงานนะคะถือว่าโดดเด่นนะคะปีนี้นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ ขยับขยายธุรกิจปีนี้ร้านค้าก็ได้ขยายนะคะแล้วก็ได้อาจจะได้เพิ่มเงินเดือนขึ้นนะคะแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะคะเพราะว่า เราทำดีนะคะเราได้ดีนะคะทำชั่วเราได้ชั่วนะคะได้ไพ่ของเบอร์20นะคะพระพุทธเจ้านะคะทรงเปิดโลกทั้ง3หมายถึงว่าคุณนะคะเป็นผู้ที่ มีความเมตตากรุณานะคะอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงตัวเรานะคะ ให้เรานะคะได้บำเพ็ญนะคะบำเพ็ญทานนะคะเราก็จะเกื้อหนุนนะคะให้ดวงเราดียิ่งขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของอาชีพนะคะ ที่สำคัญนะคะอาชีพที่โดดเด่นนะคะ ขอแนะนำนะคะเป็นเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะนักวิชาการนะคะถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นมากนะคะสำหรับราศี เมถุนนะคะครึ่งปีหลังแล้วก็ส่วนในเรื่องของการค้าการขายนะครึ่งปีหลังนะคะถ้าผู้ใดคิดว่าจะลงทุนค้าขายนะคะได้ไพ่นะคะพระแม่รัศมีเทวีโชคลาภก็ถือว่าราศีเมถุนนะคะครึ่งปีหลังเป็นปีที่ดีนะคะในเรื่องของการลงทุนการเจรจาพบปะนะคะการทำสัญญานะคะถือว่าเป็นปีที่ดียอดเยี่ยมนะคะในเรื่องของความรักปีนี้ก็โดดเด่นนะคะได้พบคู่ครองถูกใจนะคะอาจจะได้เข้าพิธีสมรสนะคะแต่งงานถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ สิ่งที่อาจารย์ให้ระวังนะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะเพราะว่าได้ไพ่พระราหูนะคะก็ต้องระวังสุขภาพนะคะดวงของคุณแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคดีความแล้วก็เรื่องของกฎหมายนะคะแล้วก็ในเรื่องของการถูกใส่ร้ายนะคะป้ายสีนะคะการเรียนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนะคะควรจะขยันนะคะหมั่นพัฒนาหาความรู้นะคะอาจจะเกณฑ์การเรียนในคนพยายามนะคะ ทบทวนให้มากๆนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเป็นคดีความนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะก็ควรที่จะ เลี่ยงนะคะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะคุณอาจจะ ถ้าในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นนะคะอาจารย์ไม่แนะนำนะคะอาจจะมีสิทธิ์โดนโกงนะคะแล้วก็ให้ระวังนะคะผู้ที่เป็นศัตรูนะคะไม่ได้เข้ามาเป็นมิตรนะคะอาจจะใส่ร้ายป้ายสีนะคะให้เกิดความเสื่อมเสียในหน้าที่การงานนะคะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะถือว่าราศีเมถุนครึ่งปีหลังนะคะถือว่าคุณนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็เป็นครึ่งปีหลังอาจจะได้เงินพิเศษพิเศษและจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ นะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะผู้ที่เกิดราศีเมถุนแล้วฉะนั้นอาจารย์จะแนะนำนะคะให้นะคะเลขนำโชคนะคะหรือว่าเลขมงคลของราศีเมถุนนะคะ เลข75นะคะถือว่าเป็นเลขที่ถูกโฉลกแล้วก็นำโชคของราศีเมถุนนะคะลองดูนะคะแล้วก็ส่วนสีนะคะวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายสีนะคะว่าราศีเมถุนนะคะจะใช้สีอะไรที่เสริมแล้วดีเป็นมงคลนะคะแล้วก็อาจจะใช้สีนี้มาใส่เป็นเสื้อผ้านะคะเราจะไปติดต่อสถาบันการเงินการธนาคารหรือว่าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะหรือเป็นสีนำโชคของเราใช้เป็นสีกระเป๋านะคะก็ถูกโฉลกกับราศีเมถุนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเสี่ยงโชคกันนะคะได้ด้วยริบบิ้นของฝันนะคะว่าจะได้สีอะไรของราศีเมถุนนะคะ ค่ะก็เสี่ยงมานะคะได้เป็นสีฟ้านะคะของราศีเมถุนนะคะก็ลองนำมาใช้ดูนะคะ เป็นสีที่ถูกโฉลกนะคะให้มีโชคมีลาภนะคะก็ลองใช้ดูปรับกับครึ่งปีหลังดูนี้นะคะก็แล้วอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่มาติดตาม อาจารย์นีน่านะคะก็หวังว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะแล้วก็เราจะมีการดูดวงนะคะเป็นผู้เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในรายเดือนนะคะเข้ามาติดตามเยอะๆนะคะแล้วก็จะมี เป็นเลขที่เสริมมงคลนะคะสำหรับรายเดือนนะคะแล้วก็สีมงคลสำหรับแต่ละเดือนนะคะลองเข้ามาติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะ